อยากมีธุรกิจแต่บ่มีเงินทุน หลายคนก็ฮู้แล้วว่าการที่จะประสบความสำเร็จในชีวิตต้องเป็นนักธุรกิจ แต่จะเฮ็ดธุรกิจได้แล้วเพราะว่าหนึ่งธุรกิจใช้เงินทุนสูง ประเด็นคือเฮาบ่มีเงินทุนสูงที่จะมาสร้างธุรกิจ และเฮาบ่มีประสบการณ์ในการที่จะเฮ็ดธุรกิจ ถ้าเฮาแก้ปัญหานี้ให้เจ้าได้จะดีบ่มื้อนี้ต๊อกตี้จะแนะนำหนึ่งในห้าธุรกิจของระบบแพลตฟอร์ม The Rich Online ให้ทุกคนได้สร้างรายได้แบบเจ้าของธุรกิจเลย แต่ในอนาคตจะมีหลายกว่าห้านะ และเจ้าก็สามารถสร้างรายได้กับทุกธุรกิจในระบบแพลตฟอร์มได้เลยตี้จะยกตัวอย่างหนึ่งธุรกิจให้ก่อนละกัน ก็คือธุรกิจคลินิกเสริมความงามและการชะลอวัย ธุรกิจนี้เนาะจะอยู่ในประเทศไทยเนาะตั้งอยู่ใกล้กับ บี ที เอส สะพานควาย เอ๊ะถ้าคนลาวเฮ็ดได้บ่หลายคนคงมีคำถามนี้ และขอบอกว่าเฮ็ดได้นะเฮาก็แค่หาลูกค้าคนไทย เงื่อนไขง่ายๆเลยเจ้าเข้ามาสมัครเข้าร่วมแพลตฟอร์มของเฮาฟรี แล้วหลังจากนั้นเอาข้อมูลทางคลินิกของเฮาโปรโมชั่นของเฮาไปโปรโมทประชาสัมพันธ์แนะนำไปทางคลินิกถ้าลูกค้าเฮาที่แนะนำไปตัดสินใจซื้อคอร์สหรือซื้อโปรโมชั่นที่มีอยู่หับส่วนแบ่งกำไรไปเลยห้าหายี่สิบเปอร์เซ็นต์เดี๋ยวนะจะได้ทุกๆครั้งที่ลูกค้าเข้าไปใช้บริการนำอีก นี่คือช่องทางสร้างรายได้แบบเจ้าของคลินิกแบบเจ้าของธุรกิจ โดยที่เจ้าบ่ต้องลงทุนสร้างธุรกิจเอง และบ่ต้องมี fixed cost รายเดือนให้เจ็บหัว หน้าที่แค่โปรโมทประชาสัมพันธ์ให้ลูกค้าเข้าไปใช้บริการแค่นั้นเอง ถ้าสนใจก็สามารถจิ้มลิงก์หน้าโปรไฟล์หรือทักแชทได้เลย